สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับยูเครนก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับ ครึ่งแรกโดนนำไปก่อนนะครับที่2-0 แต่ครึ่งหลังก็กลับมาสามารถเก็บชัยชนะได้3-2นะครับท่านใดที่ได้ติดตามก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคู่ยูเครนเมื่อวานนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็มีแนวทางฟุตบอลที่ไม่เหมือนใครนะครับนำมาฝากทุกท่านให้ได้เรียกเชียร์อีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะไปดูที่ศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกนะครับระหว่างทีมชาติแอลเบเนียนะครับพบกับทีมชาติมอลโดวานะครับคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของบ้านเรากำแพงจากสื่อต่างประเทศก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านนะครับได้เปรียบ 1.5 เจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียนะครับผลงานในภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับนัดแรก พ่ายให้กับโปแลนด์ไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มและผลงาน 5 เกมหลังสุดของรายการนี้ของพวกเขานะครับเสมอ 2 และแพ้ 3 นะครับผมส่วนทีมเยือนอย่างมอลโดวานะครับถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครมา 2 นัดนะครับเป็นการเสมอมาทั้ง 2 นัดนัดล่าสุดนะครับเสมอให้กับเช็คทีมหัวตารางนะครับมาด้วยสกอร์0-0 เกมนี้นะครับมอลโดวา จะบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียนะครับทีมอันดับท้ายตารางของกลุ่มแต่เจ้าบ้านเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานก็ถือว่าไม่ได้ดูเหนือกว่ามอลโดวาเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างมอลโดวาเองนะครับฟอร์มในภาพรวมใน 2 เกมแรกที่ผ่านมาของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับเกมนี้ผมเชื่อว่าทีมเยือนอย่างมอลโดวานะครับจะบุกมาต้านได้อย่างแน่นอนนะครับหรือไม่ก็อาจจะเฉือน เก็บชัยชนะได้นะครับเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับมอลโดวามาแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ฝากด้วยนะครับทีมชาติมอลโดวามาแน่นอนนะครับจัดได้เลยนะครับสำหรับทุกท่านวันนี้ผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ